เวลาเกิดของคุณตรงกับสัตว์อะไรนะครับนะเรามาดูกันสำหรับคนที่เกิดตั้งแต่บ่ายโมงนะจนถึงบ่าย 3 โมงนะครับนะเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะ เป็นคนที่เกิดเวลาแพะนะครับแพะแบ้เนี่ยแหละครับนะเขาบอกว่าคนที่เกิดช่วงระยะเวลานี้นะเป็นคนที่ใจดีนะและเป็นคนที่อ่อนโยนนะครับจนถึงขั้นขาดเขินนะครับ <laughs> เขาบอกว่าบางทีมึงอ่อนโยนจนเกินไปนะเขาเรียกว่ามันเหมือนแบบซอฟต์ซะจนแบบบางทีคนอาจจะไม่ให้คุณค่าตรงจุดนี้นะครับก็จัดได้ว่าไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียเหมือนกันเนาะนะครับเขาบอกว่าบุคลิกท่าทางของคุณเนี่ยนะเป็นคนที่สุภาพอ่อนโยนนะครับเป็นคนที่นุ่มนวลมีมารยาทนะดูสุขุมใจเย็นนะและไม่มีพิษมีภัยนะครับนะเป็นคนที่ขี้อายแต่ก็มีความคิดสร้างสรรค์อยู่เหมือนกันนะครับเป็นคนที่ช่างฝันนะมีไอเดียมันๆกับเรื่องตลกจี้เส้นนะครับอยู่เสมอนะครับที่ทำให้นะคนรอบข้างเนี่ยหัวเราะน้ำหูน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวนะครับบางเวลาคุณเองก็ดูซึมเศร้าเศร้าซึมนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ชอบคิดมากจนเกินไปนะครับหรือว่าคิดมากจนเกินเหตุนะครับนะเขาบอกว่าบางทีเนี่ยจิตใจดีเนี่ยนะ เขาเรียกว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีนะเป็นคนที่ทำร้ายใครไม่เป็นนะครับถ้าถูกรังแกก็จะสู้ยิบตาเลยทีเดียวนะครับนะเขาบอกว่าไม่ชอบรังแกใครแล้วก็ไม่ ให้ใครรังแกนะครับคนที่เกิดช่วงระยะเวลานี้นะครับมีความมั่นใจซ่อนอยู่ใต้ท่าทางอ่อนอ่อนติ๋มติ๋มนะครับแหมเขาเรียกว่าบางทีเนี่ยประมาทคนที่เกิดในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยไม่ได้เลยทีเดียวนะครับคนที่เกิด เวลาแพะเนี่ยนะครับเป็นคนที่ซื่อตรงนะเป็นบุคคลที่รักสงบและเกลียดความรุนแรงอย่างมากนะครับอะไรอะไรก็ดีหมดนะยกเว้นเรื่องดื้อรั้นของคุณนะเขาบอกว่านะติดตัวท็อปเลยเขาเรียกว่าเป็นคนที่ครองแชมป์นะในเรื่องดื้อรั้นเนี่ยตลอดกาลนะจัดได้ว่าเป็นช่วงเวลาเกิดแห่งความดื้อรั้นกันเลยทีเดียวนะครับอ้าวตรงไม่ตรงอย่างไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปครับผม